สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Roblox ใน map Blox Fruits เอ้ย ไม่ใช่ No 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 ไม่ใช่ Blox Fruits ครับ อยู่กันกับเกม Pirate Emperors นะครับ เป็นเกมเขาบอกว่าเป็นเกมก๊อป Blox Fruits เหรอซึ่งผมยังไม่เคยเล่นนะ นี่มาเล่นสดๆเลยครับ ก็คือเข้าเกมมาแล้วเปิดโปรแกรมอัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้มีเหมือนเดิมครับผม มีให้เลือกเป็นโจรสลัดกับทหารเรือ เราก็คงต้องเลือกทหารเรือครับผม ไอสัตว์บอกทหารเรือแต่กดโจรสลัด โอ้ shit โอ้เพลงมา ต้องรีบปิดอย่างโดยไว เฮ้ยทำไมต่อยแล้วจอหมุนได้ปะเยสเท่เกิน แต่มันเวียนหัวแล้วอย่างเงี้ย skill Z dash dash push เหรอ dash punch เหรอ punch ต่อยเออ energy ขึ้นเร็วไหนกระโดดสองชั้นไม่ได้ โอเคเหมือนเดิมแหละคงต้องซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดินชมจันทร์ก่อนนั่นแหละ ตรงนี้มีให้เซตกด control วิ่งครับ โอ้โห แม่งเกมคุ้นๆว่ะกด control วิ่งอ่ะ เกมโคตรคุ้น set spawn set ทำเหี้ยอะไรครับ เอ้ย เฮ้ย จับใคร <laughs> เราเล่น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  โอเค เดี๋ยวเราเดินดูชม map ชมมุก ชมไม้ ทวิตเตอร์โหชัดเลยครับ แบบนี้ โอ้โห มีตอนนี้มีผล bomb ผล บาร์กี้ ผลควันยางยืด ผลไฟ ผลน้ำแข็ง ความมืด ผลแสง ราคาแม่งเท่า Blox Fruits เลยว่ะ บางอันก็อาจจะคลาดเคลื่อน ผลสั่นสะเทือนครับ อันนี้ยังไม่มีผลพระเนาะ แล้วก็ยังไม่มี พวกแบบผลไกลๆเท่าไหร่ น่าจะแบบค่อยๆมา ไม่รู้นะว่าจะโดนร้องจากทาง Blox Fruits หรือเปล่านะครับ เกมนี้ผมไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเขามีให้เล่นนะ ผมก็เล่นไปก่อน ข้างบนมีเป็นเข็มทิศบอกด้วยว่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของกระเป๋า อันนี้คือดาบ อันนี้คือน่าจะเป็นปืนนะครับ อันนี้นี่นะอะไรวะเนี่ย ผลปีศาจแหละ ไม่รู้อ่ะ โอเค ข้างๆนี้อะไร อันนี้มีให้อัพนะครับ เหมือนกันเลย เหมือน Blox Fruits เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น quest อันนี้เป็น airline นะฮะ โอเค อันนี้เป็นร้านค้า โอ้โห คุ้นๆว่ะ <laughs> แค่เปลี่ยนรูป ดับจะรูป1,200ครับ แต่ Fruit Notifer เนี่ยราคาถูกนะ ถูกกว่า Blox Fruits นะ Blox Fruits เท่าไหร่วะ2,700มั้ง โอเค เรามาทำภารกิจกัน กูจะโดน gangbang กูว่ายังไม่มี VP เลย ค่าไหนลองดูกดดูที่ quest unselect อ๋อเราสามารถกดยกเลิก quest ได้ครับเจ๋งอยู่5ฆ่า bandit 5ฆ่า bandit อะไรฆ่า5 bandit โอเคมา ตรงนี้จะมีคนฟาร์มอยู่นะ บัณฑิตแม่งไม่มีเลยแม่งตีหมดเลย กดตัว Q พุ่ง เหมือน Blox Fruits นั่นแหละ เฮ้ยขอตีบ้าง ขอตีบ้างขอตีบ้างครับ นี่ไงนี่ไงมาดิ มาดิมาดิมาดิ ไม่รู้นะว่าเกมนี้จะไปได้ดีหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ครับ stamina หมดมาดิมาดิ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บตังค์แล้วผมจะซื้อดาบ ซื้อดาบนะแต่ว่าเวลาอัพผมอัพเป็น melee ก่อน <laughs> แล้วกูซื้อดาบทำไมวะเอาไปเท่อะเอาไปเท่มาดิมาดิ เย็บเย็บ เราจะได้เงินเท่าไหร่280แหละไม่ใช่เดี๋ยวนั้นเงินเราไม่ใช่เหรอ ได้โอ้โห คุ้นๆนะเนี่ย แม่งคุ้นๆ ได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไรอ่ะ เอ้าหายไปแล้วเอ้า อะไรอ่ะ ใส่อยู่ คืออะไรวะ เครื่องแต่งกายเหรอ เฮ้ยอยู่ในมือเรารู้สึกจะเป็นแหวน บวก status เหรอ บวก status ไหม ก็ไม่เห็นว่ามันจะบวกอะไรนะ คืออะไรวะ เป็นแหวน เพิ่ม mana เพิ่ม stamina 10เหรอแล้วถ้าถอดอะ ถอด กูถอดไม่ได้เลยคือใส่แล้วกูต้องใส่เลยว่างั้น เอาใส่ก็ใส่วะ โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อดาบกันดีกว่า เท่าไหร่อ่ะ 1,000 กูมี700อันเนี้ย 1,000 กูมี700โอ้ฟาร์มก่อนฟาร์ม หาเงินซื้อดาบเว้ย เฮ้ย mastery เราจะ5แล้ว เดี๋ยวน่าจะต้องซื้อวีแหละดูจากทรงแล้วเล่นอย่างนี้ไม่น่าไหวอ่ะคนเยอะเหลือเกิน ไม่มีเกิดเลยหรือไงวะเกิดละ เฮ้ยไม่ใช่นี่คน เฮ้ยมันไม่เกิดเลยเหรอ กูเหอะให้กูเหอะขอบคุณครับ แล้วเพื่อนได้ด้วยไหมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะได้ด้วยหรือเปล่า มา โอเคเลยตัวหนึ่ง เพื่อน ขอช่วยตี น่าจะได้เลยเอ๊ะ ไม่เสร็จภารกิจ น่าจะไม่ได้นะ ถ้าเกิดตีด้วยกันภารกิจไม่เสร็จ แต่ว่าน่าจะได้เงิน แต่ภารกิจไม่เสร็จครับ ขอ อันนี้ผมเป็นคนฆ่า โอเคครับ เราครบ 1,200 ละ ไปกันเถอะ โอเค เราซื้อดาบได้แล้ว คาตานะ 1,000 มา item purchase ดาบ คาตานะ EQ เป็ด เย็ด เย่ดาบอ่ะ เน่ เท่เกิน มีสุ่มผลปีศาจไหม ลืมดู ไม่มีหรอครับ ไม่มีหรอก คงเหมือน Blox Fruits อะไม่มี เออ ไม่มี เดี๋ยวเราลองเอาดาบไปตีนี่ดาบแรงกว่าเปล่าวะ ปึ๊บ 12.6 หมัด10 หมัด10อะไร หมัด8 โอเค ดาบแรงกว่า ดาบก็ต้องแรงกว่าหมัดอยู่แล้วเปล่าวะ โอเคครับ ต่อไปเราไปดูเรือกันดีกว่า เรือมันเป็นอย่างไร อันนี้ภารกิจ เรือใครวะเนี่ย Boat Shop ไหนดูสิ มี fast boat กับเรือฟรี fast boat เท่าไหร่ ต้อง game pass แล้วเรือฟรีอ่ะ โอเค รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวลองดิ เรือฟรีอ่ะ ผมเห็นมันมี2หน้าเปล่าวะ นี่เออมี2หน้า next โอ้โห อันนี้เป็นเรือ sloop 500 กับ caravel 1,000 อันนู้นนี่เหมือนกันเปล่าวะ เออ เหมือนกันนะ เหมือนกัน อยากซื้อว่ะแต่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์อ่ะ อันนี้น่าจะเหมือนกันแหละ โอเค เดี๋ยวขอเดินไปดูเกาะด้านไหนที่มีอะไรวะ โอเคไป มีนี่ที่บอกเลยครับ เข็มทิศ มาถึงแล้วครับ มิดกราว ไอซ์แลนด์ ถือดาบไว้ อันนี้ไม่ใช่ลิง มาลีเลเวล 12 ข้างบนมีบ้านนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรเดี๋ยวเดินไปดูแล้วกัน กดตัว F กันได้ อันนี้น่าจะเป็นที่ของเลเวล10แม่งเวลขึ้นช้าชิบหาย <laughs> set spawn ไม่เซต อันนี้สำหรับเวลอะไรเอ่ย เวล10ผมเวล5โอ้มีกระบอง มีท่อแป๊บ แล้วก็มีปืน อันนี้ผลปีศาจลียังวะ ยัง กล่อง มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ แม่งก็คล้ายๆ Blox Fruits จริงๆแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลกัน โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ เดี๋ยวไปฟาร์มกัน โอเคครับผม ก่อนเราจะปิดคลิปเนี่ย ผมไปเจอโค้ดมาครับ โค้ดมันยังมีไม่เยอะครับ ผมเลยไม่อยากจะทำคลิปแยกครับ เดี๋ยวทำในคลิปนี้เลยแล้วกัน นะครับ คือตัวละครอ่ะ ผมรอโหลดสักพักแล้ว แม่งไม่มาสักทีครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่โค้ดกันเลยนะครับ เป็นโค้ดนะครับ เอามาจาก Twitter นะฮะ มีโค้ด restack นะครับ ก็คือ release reset นะครับ นี่ครับ release reset นะครับ ซึ่งผมยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จะรีอะไรกูยังไม่ทันจะเล่นเลย แล้วก็มี XP คูณ2 15 นาทีนะครับ เป็น release XP นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้มีแค่2โค้ดนะครับ อันนี้ได้ EXP คูณ2 15 นาทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมก่อนนะ เพราะว่าผมจะยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวมันจะเปลืองคูณ2นะครับ โอเค ผมไปละ